ณ โอกาสบัดนี้ บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ผู้ได้ ประกาศตัวประกาศตน เป็นอุบาสกอุบาสิกา เป็นผู้ได้มีความบริสุทธิ์ ฐานะของการเป็นมนุษย์ ถ้าในทางโลกแล้วก็มีเรื่องเงินทอง เรื่องยศถาบรรดาศักดิ์เรื่องวัยวุฒิเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของ <coughs> การ ความรู้การศึกษา แต่ถ้าเป็น อุปนิสัยและบนผู้มีบุญญาธิการแล้ว เขาก็เคารพเขาก็ศรัทธากันในเรื่องของการที่มีศีลมีธรรมที่แตกต่างกัน ดังที่บรรดาผู้คนทั้งหลายแม้แต่จะเป็นพระ <coughs> ราชวงศ์ราชนิกูลทั้งหลายทั้งปวง ก็เป็นผู้จะต้องเคารพกราบไหว้ศรัทธาจะต้องทำการ <coughs> นอบน้อมแด่ผู้มีศีลมีธรรมอันมีผู้ที่ ได้ทำเป็นตัวอย่างในสมัยพุทธกาลจนถึงปัจจุบันมหากษัตริย์ทั้งหลายก็จึงพากันกราบไหว้พระพุทธเจ้าได้ขอให้เป็นที่พึ่งได้เป็นที่ศรัทธาดังนั้นเขาก็นับถือกันที่ความบริสุทธิ์ของจิตใจ และบรรดาผู้คนทั้งหลายก็มีชั้นวรรณะที่แตกต่างกันไปรวมกระทั่งถึงผู้ที่ได้มีศีลสิบอันเป็นสามเณรน้อย <coughs> ก็จะได้รับความเคารพศรัทธาต่อบรรดาผู้ที่มีศีลต่ำกว่าและบัดนี้เราเป็นอุบาสกอุบาสิกา เป็นผู้มีศีลอันประเสริฐเป็นผู้มีศีลแปดเป็นผู้มีศีลที่ประกาศตัวว่าเป็นพรหมจรรย์เป็นผู้ที่จะต่อสู้กับอำนาจแห่งกิเลสก็จึงเป็นบุคคลที่บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงจะต้องพากันเคารพพากันศรัทธาพากันจะให้ความเกรงอกเกรงใจและก็ให้ความเชื่อถือเพราะบรรดาผู้ที่มี <coughs> บุญญาธิการผู้ที่มีคุณธรรมอยู่ในใจเขาก็จะเคารพเขาจะศรัทธากันเรื่องของศีลเขาไม่ได้ศรัทธากันเรื่องของฐานะทางโลกใดๆดังนั้นมนุษย์ที่มีศีลห้าก็จะต้องเป็นผู้เกรงอกเกรงใจให้เกียรติและเป็นผู้มีความ <coughs> นอบน้อมต่อบรรดาผู้ที่มีศีลแปดบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงก็จะมีแต่ความเป็นสิริมงคลดังนั้นเราได้รักษาศีลแปดก็ถือเป็นบุคคลที่ชาวบ้านทั้งหลายทั้งปวงมนุษย์ทั่วไปก็ต้องให้ความเคารพให้ความศรัทธาให้ความเกรงใจก็จึงเป็นสิริมงคลในทางกลับกันเราก็จะต้องเป็นบุคคลที่ทำตัวให้เกิด <coughs> คุณสมบัติอันดีงามเราได้เป็นผู้ประกาศตัวว่าเราจะไม่ผิดพลาดในศีลทั้งห้าไม่ว่าจะเป็นการเบียดเบียนไม่ว่าจะเป็นเข่นฆ่าทำร้ายทำลายให้เจ็บป่วยไม่เป็นการคดโกงฉ้อฉลเอาเงินเอาทองและหาผลประโยชน์ใส่ตัวไม่เป็นคนมักมากในกามอารมณ์ไม่เป็นผู้เกี่ยวข้องกับการผิดศีลในกามไม่เป็นผู้ใช้วาจาที่เบียดเบียนเป็น <coughs> วาจาที่ทำให้เกิดการเสียหายที่เราทั้งหลายทั้งปวงได้รู้ได้เข้าใจว่าวาจานั้นเป็นสิ่งสำคัญรวมกระทั่งถึงไม่เป็นผู้ขาดสติเมาไม้เป็นผู้มีสติไม่เป็นผู้หลงไหลเป็นนักเลงสุราเราเป็นผู้อดกลั้นในการกินไม่กินเกินความจำเป็นไม่ได้กินเพราะเป็นผู้ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งอาความอร็ดอร่อยหน้าใต้อำนาจแห่งกามคุณที่ทำให้เรานั้นจะต้องเสพในสิ่งที่เกินความจำเป็นเราเป็นผู้ไม่ประดับประดาประดิษฐ์ประดอยไม่เป็นผู้ตกแต่งให้เกิดความสวยงามไม่สนใจเรื่องการฟังการดูการร้องรำทำเพลงการ <coughs> เพลิดเพลินสนุกสนานนั่นก็แปลว่าเราเป็นผู้ที่บรรดา <coughs> มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงทำได้ยากแต่เราก็ได้ประ แต่เราก็ได้ประกาศตัวประกาศตนว่าในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตเราสามารถที่จะหักห้ามใจได้เราสามารถที่จะยุติได้เราไม่โกหกคนอื่นเราไม่โกหก เพื่อนฝูงทั้งหลายไม่โกหกพระพุทธเจ้าและก็ไม่โกหกตัวเองเป็นผู้ที่ซื่อตรงต่อศีลที่ได้ประกาศตัวประกาศตนเราเป็นผู้ไม่เห็นแก่การนอนเห็นแก่การเพลิดเพลินในการหลับในการนอนในการเอนในที่นั่งที่นอนอันที่เรียกว่าทำให้เกิดความผาสุกนั่นก็แปลว่าเราได้เป็นนักบวชเราได้เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติจึงเป็นบุคคลที่ประเสริฐอุบาสกอุบาสิกามีฐานะเป็นหุ้นส่วนของพระพุทธศาสนาเป็นผู้มีเกียรติยศเป็นผู้มีความน่าเชื่อถือเป็นผู้ที่มีความเจริญดังนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงก็จะเป็นผู้ที่จะต้องต่อยอดไปสู่การบำเพ็ญตนให้เกิดความเจริญให้เกิดความผาสุกให้เกิดความสำเร็จคุณค่าของมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็อยู่ที่ว่าใครทั้งหลายอดกลั้นอดทนได้มากมายกว่ากันการที่เราหลงไหลไปตามกระแสแห่งชาวโลกนั้นก็คือกลายเป็นผู้พ่ายแพ้ เป็นผู้ที่ขาดสติเป็นผู้ถูกอวิชชาและกิเลสครอบงำซึ่งก็เป็นไปทั่วกันทั้งโลกไม่มีมนุษย์ตนใดที่จะฝืนที่จะฝ่าที่จะขืนที่จะเป็นผู้ปฏิเสธได้เพราะเราก็อยู่ในกระแสแห่งชาวโลกที่มีสิ่งต่างๆเข้ามาครอบงำและก็สื่อสารทำให้เรานั้นคล้อยตามแต่บัดนี้เราได้ประกาศตัวประกาศวาจาประกาศใจว่าเรานั้นจะเป็นผู้ที่ไม่ยอมคล้อยไปตามกระแสสังคมชาวโลกที่เห็นความสุขความสบายเป็นเรื่องสำคัญเราได้ฝ่าเราได้ฝืนเราได้ขืนในสิ่งที่เรียกว่าเป็นการ หลงไหลในไปที่ตกต่ำเป็นการกระทำที่พระพุทธเจ้าได้ทำมาแล้วอริยสงฆ์ทั้งหลายก็ได้ทำมาแล้วและบรรดาผู้ที่พ้นทุกข์ก็ได้ทำมาแล้วก็เหลือแต่ว่าเราทั้งหลายทั้งปวงจะพัฒนาต่อยอดไปสู่การเข้าถึงสัจธรรมอันสูงสุดในขบวนการของบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นสิ่งที่ <coughs> ยากลำบากที่เราทั้งหลายทั้งปวง จะต่อสู้กับลาภสักการะบรรดาผู้คนทั้งหลายก็ต้องการแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยต้องการแต่รายได้ต้องการแต่ความยิ่งใหญ่ต้องการสิ่งที่ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์นั่นก็เป็นสิ่งที่ปรารถนาของมนุษย์แท้ที่จริงแล้วมนุษย์ก็ควรจะมีควรจะเป็นแต่ไม่ควรที่จะฝักใฝ่ไม่ควรที่จะปักใจไม่ควรที่จะหลงไหลไม่ควรที่จะต้องเป็นผู้เร่าร้อนกับสิ่งที่เรียกว่าครอบครองในเรื่องของลาภสักการะขวนขวายหามา จนเกินที่จะทำให้เกิดความผาสุกความสงบในจิตใจหลายคนนั้นมีแต่ความโลภมีแต่ความอยากได้มีได้แล้วก็ยังปรารถนาที่จะได้เพิ่มขึ้นอีกจะต้องเป็นผู้ปกปักรักษา เส้นทางแห่งการได้มาซึ่งบางครั้งบางคราก็ถูกกฎหมายบางครั้งก็ถูกศีลธรรมบางครั้งก็ไม่ถูกกฎหมายไม่ถูกศีลธรรมถึงถูกกฎหมายและ ไม่ถูกกฎหมายถูกศีลธรรมและไม่ถูกศีลธรรมหากจิตใจเราเล่าร้อนหากจิตใจเราเป็นผู้ยึดมั่นถือมั่นจิตใจเราเป็นผู้ฝักใฝ่ก็เท่ากับเรานั้นกำลังทำลายอุปนิสัยแห่งจิตใจแห่งความสุขุมเยือกเย็นพระพุทธเจ้าได้ตรัสเรื่องของโลกธรรมทั้งแปดซึ่งเป็นสิ่งที่ครอบงำบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเราก็เป็นผู้ที่ตกอยู่ใต้อำนาจโลกธรรมทั้งแปดเมื่อมีลาภเราก็จะเป็นผู้ขวนขวายหามาไม่จบไม่สิ้นเมื่อได้มาแล้วก็เป็นผู้ผูกพันเป็นผู้ ปกปักรักษาเป็นผู้คุ้มครองเราไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะทำใจว่าเมื่อมีลาภแล้วในที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะต้องกลายเป็นเสื่อมลาภดังที่เราได้พูดกันในสาภาษาของพระมีลาภก็เสื่อมลาภนั่นก็หมายความว่าเป็นการเตือนว่าอย่าได้ไปปักใจกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ <coughs> การได้มา ไม่ว่าจะเป็นการ ขนขวายหามาด้วยการถูกวิธีหรือไม่ถูกวิธีบางคนก็มีโชคมีลาภมีโชคมีลาภก็อย่าได้ไปปักใจอย่าไปปักใฝ่อย่าได้เป็นผู้ยึดมั่นในลาภทั้งหลายทั้งปวงมีลาภได้ก็เสื่อมลาภได้ก็เป็นการเตือนให้เรานั้น ไม่ต้องไปทุกข์ทรมานในยามที่เราผิดหวังไม่ต้องไปเสียใจไม่ต้องไปเสียอนาคตไม่ต้องไปเสียคนการที่เรานั้นไม่ได้เตือนตนเป็นผู้อยู่กับความคาดหวังอยู่กับความฝันอยู่กับความเข้าข้างตัวเองนั้น หลายคนก็จะกลายเป็นคนจะต้องเสียหายหลายคนจะต้องเดือดร้อนเพราะหลายคนไม่ได้ตั้งอยู่ในเหตุในผลและในความเป็นจริงซึ่งก็เป็นเรื่องที่มนุษย์ทุกคนนั้นก็อยู่ในฐานะที่เรียกว่า ไขว่คว้าและหามาซึ่งลาภสักการะนั่นก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเตือนตนเองเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ความ <coughs> ยิ่งใหญ่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนอกจากจะต้องการเงินทองแล้วยังต้องการเกียรติยศชื่อเสียงตำแหน่งและเป็นผู้ที่ <coughs> จะต้องมีอำนาจที่เหนือกับบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงจึงมีการยื้อแย่งกันมีการเข่นฆ่ากันมีการทำลายทำลายกันเพื่อให้ตนเองนั้นได้เป็นผู้มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นผู้มีอำนาจวาสนาบารมีสิ่งต่างๆเหล่านี้พระพุทธเจ้าเคยมีมาหมดแล้วแต่พระพุทธเจ้าก็สละทิ้งได้เป็นถึงราชนิกูลได้เป็น เชื้อกษัตริย์ได้เป็น <coughs> บุคคลที่จะต้องเป็นมหากษัตริย์แต่พระองค์นั้นก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจเพราะรู้ว่ายศถาบรรดาศักดิ์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นมียศแล้วก็ต้องเสื่อมยศไม่ว่าจะเสื่อมด้วยธรรมชาติหรือเสื่อมด้วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเราจะต้องถูกทำร้ายทำลายเป็นการที่จะต้องเปลี่ยนแปลงจะต้องพัดพรากจะต้องผิดหวังจะต้องสูญสลายหายไปธรรมชาติก็คือความแก่เราจะไม่มีวันมั่นคงถาวรตลอดเวลาเราจะไม่มีความ <coughs> ยืนจีรังยั่งยืนเพราะในที่สุดแล้วทั้งร่างกายและทั้งสติปัญญาเราก็จะเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาเพราะฉะนั้นการมียศถาบรรดาศักดิ์เหมือนกับข้าราชการอย่าได้เป็นผู้ที่ <coughs> ยึดมั่นในยศถาบรรดาศักดิ์ของตนเองในยามที่มีตำแหน่งยามที่มีอำนาจอย่าได้ใช้อำนาจอย่าได้ใช้ตำแหน่งอย่าได้ใช้ <coughs> ความยิ่งใหญ่ทำในสิ่งที่ผิดกติกาทำในสิ่งที่ผิด กว่าคุณธรรมไม่มีความยุติธรรมเป็นไปเพื่อตอบสนองอารมณ์ของตนเองเป็นไปเพื่อทำให้ตัวเองนั้นเกิดความ <coughs> สุขความสบายทั้งทั้งที่บางสิ่งบางอย่างนั้นก็ไม่ถูกต้องและไม่เป็นความยุติธรรมไม่เป็นคุณธรรมไม่เป็นความเหมาะสมไม่ถูกศีลถูกธรรมแต่ด้วยมีอำนาจมียศถาบรรดาศักดิ์แล้วก็จึงกลายเป็นผู้ที่ใช้อำนาจจนเกินจากความเป็นจริงเกินจากความถูกต้องจะเป็นผู้จะต้องเดือดร้อนในที่สุดเพราะมียศก็จะต้องเสื่อมยศเสื่อมอำนาจวาสนาบารมีสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราก็เห็นกันอยู่ในยามที่มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเมื่อปลดตำแหน่งเมื่อเกษียณเมื่อไม่มียศถาบรรดาศักดิ์แล้วหากไม่มีคุณงามความดีก็จะกลายเป็นบุคคลที่ถูกรังเกียจถูกคนที่ถูกเยาะเย้ยถากถางบุคคลที่ไม่มีความหมายไม่มีความสำคัญเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเป็นผู้เอาความดีติดตัวจะต้องเป็นผู้ไม่เป็น <coughs> อยู่ใต้อำนาจแห่งอำแห่ง ยศถาบรรดาศักดิ์แห่งการเป็นผู้มี อำนาจวาสนาบารมีนี่ก็เป็นสิ่งที่จะต้องเตือนเราเองหากเราไม่เป็นผู้ปรารถนาไม่ยุ่งไม่เกี่ยวยามที่จากไปเราก็ไม่ทุกข์ไม่ร้อนเราไม่เดือดร้อนเราไม่เป็นผู้รู้สึกสูญเสียเรานั้นจะต้องเป็นผู้ระมัดระวังเพราะพระพุทธเจ้าก็ได้เป็นผู้เตือนไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาเป็นผู้มีอำนาจราชการเป็นผู้ที่เป็นนักบวชไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามถ้ายังติดอยู่ในยศถาบรรดาศักดิ์ยศถาเกียรติยศชื่อเสียงต่างๆเหล่านี้ก็จะกลายเป็นผู้ทุกข์ทรมานและเสียหายในที่สุดพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสไว้ว่าอย่าได้เป็นคนที่หลงไหลในคำสรรเสริญเยินยอของชาวบ้านทั้งหลายทั้งปวงจงทำความดีด้วยความดีทำความดีแล้วก็ปล่อยวางทำอะไรแล้วให้เป็นประโยชน์ก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นอย่าไปรู้สึกว่าฉันจะต้องได้รับการตอบแทนเช่นทำดีแล้วไม่มีใครเห็นความดีฉันก็จะเกิดความ ฉันก็จะเกิดความเสียอกเสียใจคำสรรเสริญเยินยอนั้นก็เป็นสิ่งแค่ประโลมใจหากใครยึดมั่นใครยึดติดก็จะกลายเป็นผู้จะต้องเสียใจในที่สุดเหมือนดังผู้ที่มีชื่อเสียงในสังคมเป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับสรรเสริญว่าดีนั่นเก่งนั่นสวยงามอย่างนั้นอย่างนี้แต่ในที่สุดวันเวลาก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปหากไม่มีใครสรรเสริญหากไม่มีใครเขายินดีกับเราก็จะกลายเป็นความทุกข์ยากลำบากทรมานจิตใจก็กลายเป็นทำร้ายทำลายตัวเองถึงจะเป็นความสุขชั่วคราวในช่วงต้นแต่ในที่สุดก็จะย้อนกลับมาเป็นมีดเป็นหอกทิ่มแทงให้เราเจ็บช้ำน้ำใจหากเราไปยึดมั่นถือมั่นคำสรรเสริญนั้นก็จะมาตรงกันข้ามกับความ ที่จะต้องถูกนินทาว่าร้ายเพราะฉะนั้นอย่าได้ไปยึดติดอย่าได้ไปยึดมั่นอย่าได้ทำตัวให้เป็นเป้าหมายให้ผู้คนอื่นทั้งหลายทั้งปวงนั้นคอยจับผิดเราจะได้ไม่ต้องเป็นผู้ทุกข์ยากลำบากและเป็นผู้เสียใจในที่สุดนี่เป็นโลกธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้รวมกระทั่งถึงความสุขความสำเร็จใดๆก็ตามที่มีอยู่ในชีวิตเราไม่ว่าจะได้มาด้วยความถูกต้องไม่ว่าจะได้มาด้วยความยุติธรรมหรือ คุณธรรมใดๆก็ตามเราก็ไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่นเพราะในเมื่อมีความสุขความสำเร็จความ เจริญในชีวิตแล้วมันก็จะต้องมีสิ่งที่ตามมาก็คือความไม่เที่ยงไม่แน่นอนเมื่อมีสุขแล้วจะต้องเป็นทุกข์เมื่อมีละ เป็นผู้ที่ประสบกับสิ่งที่ชอบใจแล้วก็จะต้องพลัดพรากจากสิ่งที่ชอบใจไปก็จะกลายเป็นสิ่งตรงกันข้ามเมื่อการเวลามาถึงดังนั้นโลกธรรมทั้งแปดจึงเป็นเครื่องเตือนใจเป็นเครื่องเตือนสติสำหรับนักบวชสำหรับทุกคนที่ไม่อยากจะทุกข์ไม่อยากจะทรมานไม่อยากจะเสียหายเราจะต้องเป็นผู้ถามตัวเองว่าเราเป็นผู้ติดในข้อไหนใดๆบ้างโลกธรรมทั้งแปดที่เราเคยได้ยินมานั้นก็มี ลาภก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศมีสรรเสริญก็มีนินทามีความสุขมีความสำเร็จมีความภาคภูมิใจก็จะกลายเป็นผู้มีความทุกข์มีความยากลำบากเสียชื่อเสียเสียงนั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่ต้องทุกข์ยากลำบากเพราะเรารู้อยู่แล้วในที่สุดได้อะไรมาก็จะกลายเป็นของกลับกันตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นอย่าได้ทุกข์ทรมานจากสิ่งที่จะต้องทำให้เราทุกข์ให้เรายากลำบากก็จะกลายเป็นรักษาจิตให้เป็นอุเบกขาอย่าไปตื่นเต้นกับเรื่องใดๆทั้งสิ้นเรื่องใดๆที่ผ่านมาในชีวิตก็ทำให้ดีที่สุดและปล่อยวางอย่าได้เป็นผู้ <coughs> เข้าไปยึดมั่นถือมั่นในการกระทำไม่ว่าคุณงามความดีหรือทำงานการใดๆก็ตามมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเมื่อตั้งใจจะทำอะไรแล้วก็คอยที่จะให้ได้รับการตอบสนองได้รับการสรรเสริญเยินยอได้รับการชื่นชมยินดีได้รับผลประโยชน์ได้รับความสุขนั่นก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาแต่ถ้าบางครั้งไม่ได้เป็นไปตามที่เราปรารถนาไม่ได้ตามที่เราคิดเราก็จะเกิดความหมดกำลังใจเกิดความทุกข์ใจเกิดความยากลำบากเกิดความทรมาน เกิดความเสียอกเสียใจเพราะเรานั้นไม่ได้สิ่งที่เราปรารถนาทั้งๆที่เราก็ทำดีแล้วนั่นก็แปลว่าเราไปยึดในความดีเราทั้งหลายจะต้องเป็นผู้เตือนตนเองไว้เสมอทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปแล้วถ้าเป็นบุญเป็นกุศลถ้าเป็นคุณธรรมชั้นสูงก็จะต้องเป็นผู้บอกกับตนเองว่าทำดีที่สุดในทุกโอกาสในทุกหน้าที่ในทุกการเกี่ยวข้องก็เป็นผู้วางปล่อยวางให้เรียบร้อยอย่าได้มายึดติดมาเป็นของเราอย่าได้ยึดติดว่าจะต้องติดตัวเราไปจะต้องเป็นเรื่องที่ทำให้เรา <coughs> ได้รับความสุขจากการสรรเสริญจากการที่เราได้ลงทุนทำความดีไปนั่นก็แปลว่าเรานั้นกำลังทำตัวเป็นพระอริยะพระอริยะหรือพระโพธิสัตว์หรือแม้กระทั่ง ผู้ประเสริฐทั้งหลายทั้งปวงทำความดีแล้วก็จะไม่สนใจว่าจะมีใครชื่นชมยินดีมีใครจะว่าร้ายก็ถามตัวเองว่าขณะที่ทำนั้นทำดีที่สุดแล้วหรือยังทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความเมตตาทำด้วยความปรารถนาดีทำด้วยความรู้สึกแห่งความรักในสิ่งที่ได้ทำและประโยชน์ที่คนอื่นเขาจะได้รับนั่นก็แปลว่าเป็นบุคคลที่ชนะใจตนเองเป็นบุคคลที่ประเสริฐเราไม่ได้ต้องการอะไรจากบรรดามนุษย์เพื่อนทั้งหลายทั้งปวงที่ยังเวียนว่ายตายเกิดเราต้องการสัจธรรมอันสูงสุดเป็นไปเพื่อการพ้นทุกข์ดังนั้นเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลจิตใจของตนเองเราทั้งหลายควรจะต้องเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจ ให้เป็นพรหมพรหมนี่เป็นเรื่องสำคัญพรหมนี้ผมวิหารสี่นี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ที่ประพฤติปฏิบัติจะนำไปสู่การบรรลุธรรมจะต้องมีเมตตาในทุกๆเรื่องจะต้องมีความปรารถนาดีกับทุกคนและในทุกโอกาสอย่าได้เป็นผู้มีอคติอย่าได้เป็นผู้ ไม่มีความสม่ำเสมอไม่มีความยุติธรรมการที่เรามีเมตตานั้นแท้ที่จริงแล้วก็คือการแสดงออกในจิตใจเราว่าจิตใจเรานั้นมีแต่ความปรารถนาดีมีแต่ความรักมีแต่ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นไม่อยากให้ผู้อื่นนั้นเดือดร้อนอยากให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากนี่ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะมีได้ในทุกคนถึงไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่มีอำนาจวาสนาบารมีแต่ก็มีจิตใจอันประเสริฐที่สามารถที่จะอธิษฐานที่สามารถที่จะแสดงออกที่สามารถที่จะทำให้เกิดขึ้นในจิตใจเราได้จงฝึกความมีเมตตาไว้ตลอดเวลาเรื่องใดๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตก็อย่าให้เป็นการเสียโอกาสให้คิดให้เมตตาให้มีความ ปรารถนาดีหวังให้ทุกอื่นนั้นมีความสุขพ้นจากความทุกข์ก็เป็นสิ่งที่ประเสริฐหากว่าเรามีโอกาสมีความสามารถและก็มีเวลามีความพร้อมก็ควรจะมีความกรุณาเช่นเป็นผู้ที่ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเงินทองไม่ว่าจะเป็นเรี่ยวแรงสติปัญญาความรู้หรือแม้กระทั่งกำลังใจใดๆที่แสดงออกพระพุทธเจ้านั้นนอกจากมีพระเมตตาอันยิ่งใหญ่แล้วยังมีพระมหากรุณาธิคุณที่เป็นเรื่องที่บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงทำไม่ได้และไม่มีความรู้สึกอยากจะทำพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกในจักรวาลยังเดินตามซอกตามซอยยังเดินตามภูเขาตามป่าตามหมู่บ้าน ตามสถานที่ต่างๆก็เป็นไปเพื่อการประกาศความจริงเป็นไปเพื่อความเมตตาได้บอกกล่าวเป็นไปเพื่อการอบรมสั่งสอนชี้นำเป็นไปเพื่อการทำให้บรรดาเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายได้มีความรู้ได้มีความเข้าใจที่จะได้เปลี่ยนตัวเปลี่ยนใจนั่นก็คือพระมหากรุณาธิคุณที่พระพุทธเจ้าได้แสดงออกจนกระทั่งตั้งแต่ตรัสรู้จนถึงวันตายในขณะที่ตายก็ยังมีความกรุณาเปิดโอกาสให้ทุกคนนั้นมีส่วนแห่งการเจริญรุ่งเรืองมีส่วนแห่งความรู้ในสิ่งที่พระองค์ได้รู้ได้พ้นจากทุกข์ออกจากการเวียนว่ายตายเกิดนั่นก็คือความกรุณาที่มีในทุกวินาทีของจิตใจผู้ประเสริฐดังนั้นเราก็ควรจะต้องเป็นผู้พิจารณาหากสิ่งใดช่วยเหลือออกแรงออก กำลังได้ออกทรัพย์สินได้ออกสติปัญญาได้ ก็จะต้องเป็นผู้ที่จะต้องพัฒนาทำให้บารมีอันนี้มันเป็นความเต็มเปี่ยมเป็นความเมตตารวมกระทั่งถึงมีความยินดีต่อผู้อื่นผู้อื่นนั่นเคยตกต่ำกว่าเราหากเรามีความปรารถนาดีแล้วมีความเมตตาแล้วมีความกรุณาแล้วเขาเจริญรุ่งเรืองเขาได้ประสบผลความสำเร็จเขาได้มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วเจริญขึ้นแล้วก็ต้องเป็นผู้มีความพอใจภูมิใจและเป็นผู้ เห็นดีเห็นงามเป็นผู้ที่ชื่นชมยินดีไม่ใช่เราช่วยใครแล้วเราไม่อยากให้คนนั้นได้สูงส่งกว่าเราหรือ หรือเสมอเราเทียบเท่ากับเรานั่นก็แปลว่าเรายังไม่มีมุทิตาจิตเราต้องยินดีกับความสำเร็จของทุกๆคนไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครจะสูงกว่าเราจะเท่าเราหรือจะต่ำกว่าเราหากเขามีชีวิตที่ดีขึ้นหากเขามีปัญ <coughs> มีปัญญาที่จะพัฒนาตนเองให้สูงส่งยิ่งขึ้นแม้จะมาหลังเราแม้จะทำ <coughs> อะไรที่ไม่เข้าใจในตอนต้นแต่ในที่สุดเขาได้ประสบผลสำเร็จเขาได้ความรู้ได้ความเจริญเราก็ควรจะมีความยินดีนั่นก็คือจิตใจของพรหมมีมุทิตาจิตเราอย่าได้ไปอิจฉาริษยาใครอย่าได้เห็นคนอื่นนั้นเป็นคนที่อยู่ใต้อยู่ต่ำกว่าเราเราจะต้องเห็นทุกคนนั้นมีคุณค่ามีความสามารถเพียงแต่วันเวลาโอกาสเท่านั้นที่เขาจะได้ประสบผลสำเร็จในโอกาสที่เหมาะสมดังนั้นใครก็ตามที่จะประสบผลสำเร็จมีความเจริญมีความดีมีความสุขมีความรู้มีบุญมีกุศลได้พ้นทุกข์เราก็ควรจะต้องเป็นผู้มีความยินดีด้วยความจริงใจนั่นก็เป็นจิตใจอันประเสริฐที่เราทั้งหลายทั้งปวงจะต้องฝึกฝนหลายคนนั้นเป็นผู้ที่ยังไม่สามารถที่จะให้คนอื่นดีกว่าเราได้เสมอเราได้จะต้องเป็นคู่กักขังคนอื่นให้ต่ำกว่าเราไม่ให้สูงกว่าเรานั่นก็แปลว่าเรายังมีมานะทิฏฐิยังไม่มีความรักยังไม่มีความเมตตาจากจริงใจไม่เห็นเพื่อนมนุษย์ร่วมเกิดแก่เจ็บตายนั้นจะประสบผลสำเร็จเป็นสิ่งอันสูงสุดเป็นสิ่งดีงามก็กลายเป็นสิ่งที่กักขังเราไว้เราจะต้องเปลี่ยนอุปนิสัยเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจและเปลี่ยนพฤติกรรมนั่นก็แปลว่าเราจะได้พัฒนาไปสู่ธรรมะอันสูงสุดในที่สุดเราจะต้องเป็นผู้มีจิตใจที่เป็นอุเบกขา ทำดีอะไรใดๆก็ตามก็ขอให้ทำดีด้วยความบริสุทธิ์ใจทำแล้วไม่หวังอะไรทำแล้วไม่ปรารถนาที่จะให้เป็นไปตามที่เราต้องการหลายคนนั้นก็ช่วยคนอื่นและหากช่วยแล้วไม่ได้ดีอย่างที่ตัวเองปรารถนาได้ได้ด้วยได้ดีตามที่เราต้องการก็เกิดความกุ้มใจท้อใจเสียใจและหนักใจบางทีก็ทรมานใจก็จะกลายเป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรที่ทำให้กับตัวเอง โดยไม่รู้โดยไม่เข้าใจว่าจิตใจเรานั้นจะต้องเป็นผู้ผ่องใสจะต้องเป็นกลางจะไม่เป็นผู้โอนเอียงไปในทิศใดก็ให้ใช้ธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกคนก็มีกรรมเป็นของของตนเราช่วยใครให้มากที่สุดให้เหมาะสมให้ดีงามสำหรับตัวเขาและตัวเราให้เป็นความยุติธรรมก็กลายเป็นสิ่งที่เราได้ทำดีที่สุดแล้วเมื่อทำดีที่สุดแล้วอะไรจะเกิดก็เป็นชะตากรรมของแต่ละคนเป็นเรื่องวิบากของแต่ละคนถึงเขาจะต้องทุกข์ยากลำบากในขณะนี้ก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องทุกข์ยากลำบากไปตลอดไม่มี <coughs> วันหมดอายุทุกคนนั้นจะอยู่ในฐานะจะต้องเปลี่ยนแปลงถึงกำลังรับรับโทษหรือกำลัง เป็นผู้มีปัญหาชีวิตในวันหนึ่งข้างหน้าเขาก็จะหมดเวรหมดกรรมเขาจะพ้นจากทุกข์พ้นจากวิบากกรรมแล้วก็จะพัฒนาไปสู่คุณงามความดีความเจริญความสุขดังนั้นช่วยใครอะไรไปแล้วก็อย่าได้ไปทุกข์ใจปล่อยให้ธรรมชาติและกฎแห่งกรรมเป็นผู้บริหารจัดการเราก็วางตัววางใจไว้ในเป็น <coughs> ในความเป็นกลางในความยุติธรรมในความเหมาะสมไม่ว่าสิ่งใดๆก็ตามเราช่วยใครแล้วไม่ได้รับการตอบสนองเขามาทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามจากที่เราปรารถนาที่เราต้องการและที่เราคาดหวังไว้เราก็อย่าไปเสียอกเสียใจเราก็อย่าได้ไปเสียความรู้สึกให้รู้ว่าเราได้ทำดีที่สุดแล้วพอใจภูมิใจ และกับความกระทำการกระทำของเราเป็นผู้วางใจไว้เป็นกลางนี่ก็เป็นพรหม <coughs> ที่จะเกิดขึ้นได้ยากสำหรับคนไม่มีศีลไม่มีธรรมสำหรับคนที่ไม่มีธรรมะสำหรับคนที่ไม่ได้ฝึกฝนแต่บัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้มีศีลมีธรรมเป็นผู้ได้ฝึกฝนเป็นผู้มีสติเป็นผู้อยู่กับความสุขุมรอบคอบเป็นผู้อยู่กับปัญญาเราได้เป็นผู้ที่พัฒนาตนเองในที่สุดการพัฒนาทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นจะนำไปสู่ความสำเร็จในทางธรรมเราปรารถนาที่จะพ้นทุกข์การพ้นทุกข์ได้ก็เกิดจากคุณธรรมในจิตใจเกิดจากปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริงในความดีความงามและเป็นผู้ที่จะต้องทำให้เกิดความสำเร็จและการที่เราทั้งหลายตั้งมั่นและเป็นผู้คลุกคลีอยู่กับบุญกับกุศลและเป็นผู้เดินทางเราจะต้องประสบผลสำเร็จตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนอย่างแน่นอนก็เป็นบุญเป็นกุศลที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติจะได้เป็นแนวทางแห่งชีวิตทำให้เกิดแสงสว่างทั้งตนเองและครอบครัวและในสังคมเราจะได้เป็นบุคคลที่พ้นจากทุกข์จะต้องวุยุติในการเวียนว่ายตายเกิดปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดขออานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้ตั้งใจทำมาในตลอดจนถึงปัจจุบันนี้จะได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้รับความเป็นสิริมงคลได้รับบุญรับพรอันประเสริฐอำนาจแห่งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ได้โปรดเมตตาประทานพรช่วยเหลือปัดเป่าและ <coughs> ให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุปเทศอัปมงคลอวิชชา ความยากจนโรคร้ายโรคระบาดหนี้สินให้มาลายหายไปวิญญาณร้ายปีศาจมารให้มาลายหายไปให้มีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสมีโชคมีลาภมีเงินมีทองเป็นผู้มีความสำเร็จในหน้าที่การงานในทางโลกในหน้าที่การงานในครอบครัวและในสังคมให้ได้เป็นผู้มี <coughs> ความเจริญรุ่งเรืองให้สมความปรารถนาทุกประการในสิ่งที่ดีงามให้เป็นผู้เข้าถึงความสำเร็จ <coughs> ในทางธรรมได้เป็นผู้ปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ